รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปกันที่จังหวัดสุรินทร์-ชื่นมื่น ไร้คลื่นใต้น้ำ ประชุมสภาอบจครั้งแรก เลือกประธานสภารองประธานสภาคนที่ 1 และ 2 เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ไม่มีฝ่ายค้านในสภาอบจสุรินทร์ ที่จังหวัดสุรินทร์ ที่ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจสุรินทร์ นายวสันต์ ชิงชนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานเปิดการประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครั้งแรก หลังจาก สอบจสุรินทร์จำนวน 36 เขต ผ่านการรับรองจาก กกต. ซึ่งการประชุมในวันนี้มีวาระสำคัญคือ การเลือกประธานสภาและรองประธานสภาอบจสุรินทร์คนที่ 1 และคนที่ 2 โดยมี สอบจเข้าร่วมประชุมจำนวน 35 คน ขาด 1 คน ผลการเลือกตั้งสมาชิกได้เสนอชื่อนายตั้งจดิต สภารัตน์ ขึ้นเป็นประธานสภาอบจ นางมยุรา เขียวหวาน และนางสาวเพียงเดือน เทพวงศ์ศิริรัตน์ เป็นรองประธานสภาคนที่ 1 และคนที่ 2 ตามลำดับการเลือกนายพืชมงคล จันทร์เสนา เป็นเลขานุการสภาอบจสุรินทร์ โดยไม่มีคู่แข่ง ทำให้สภาอบจสุรินทร์ชุดนี้ไม่มีฝ่ายค้านในสภา และได้กำหนดสมัยประชุมสามัญสมัยที่ 1 ปี 2568 ระหว่างวันที่ 25 มีนาคม ถึงวันที่ 8 พฤษภาคม 2568 และสมัยประชุมสามัญครั้งที่ 2 ระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 28 สิงหาคม 2568 จากนั้นสมาชิกได้ร่วมมอบดอกไม้ และแสดงความยินดีกับนายตั้งจดิต สภารัตน์ ประธานสภาอบจจังหวัดสุรินทร์ บรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่น ซึ่งถือว่าเป็นอบจที่ไม่มีฝ่ายค้าน และไม่มีคลื่นใต้น้ำ ทำให้การทำงานและการบริหารงานต่อไปขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์น่าจะราบรื่น และไปในทางทิศทางที่ดี